ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ กับดาวตลกเย็บยอยยังเย็บเย็บบรรจงศิลป์ นะดาวตลกประจำทีมงานของกล้วยหอมบรรจงศิลป์ ฝากแรงใจไว้ในใจทุกท่านนะ เป็นกำลังใจให้เรานะครับกับลิเกก็ได้กันตรึมก็ดีแห่งอีสานใต้ ลิเกดีของจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์
คนเลิกมาเรียมได้ดับเน ละแม่เอ้ยสมครบ ยายตา
ช้าช้า
คนเลิกมาเรียมได้ดับเน ละแม่เอ้ยสมครบอ๋อยายตา ไงเน่เงียบยอยโนอปองงา จบจมยายตา สระเสรกติดมาน้องนี
ปรบมือหน่อยจ้าแม่จ๋า
่บาทสวัสดีครับ คนสมมันเจยครูตูนเน ละอาแม่เอ้ยสมมันเจย ครูทมเน
ช้าช้า
คนสมมันเจยครูตูนเน ละอาแม่เอ้ยสมมันเจย จะครูทมเน ถ้าครูกันละครูครูมุม ละแม่เอ้ย มาช่วยจะโกนพังเน
โมนาครูนะ
บานมาเรียมใดจึงดับสมกราบสวัสดีบางโพนขังสระกุทม
ดีนะ
บาดตังอ้อรลคเนียกราบสวัสดีลูกพยาย บาดแดดสรวังนูขังกรอยรูงบา
ดีนะ
โอ้พยายหลังเนาะ จวนลอยจวน
นะวันนี้ฟังกันตรึมนะวันหน้ามาดูลิเกกันนะ จองเรียบร้อยแล้วนะครับ
บัตรลิเกก็จำปาคเนชนะพระบัตรวันที่สิบหกมกรา
นี่ เออ
បាទ សុំសលេងទះដៃបានម្ដង បាទ ក្រាបสวัสดีបងប្អូនទាំងអស់រាល់គ្នា។ អូជាទៅបានមកមុតមកជួយរឿម អូទូណាមិនកើយផុតភងចេះចេះលើយ អឺអាណៃរើមជាជាក៏មិនចូលនោះ អញកជីលបញ្ចេញអូយ។ បាទ ក៏អរគុណណូបងប្អូន ขอแสดงความเสียใจនងអាណៃទាំងពីរនាក់ផង ណៃវច្រៈនងឈ្មោះអុយទីមួយគុណាកនដេញ អឺរឿងរ៉ាំណូដែលបានខូចสูญเสียคุณแม่เนเลยไป បាទ ក៏ขอแสดงความดีใจกับพวกกันตรึมด้วย អឺបើម៉ែកើតមិនងើបធ្វើយ៉ាងណាគេក្នុងបានលីងនេះ ម្លេះក៏ដេកលីងក៏ដល់ឯងនោះប្រទៀល <laughs> ឬតាគីធោទូអឡងបានលីងកាមិនដេញតាកាមែលើយអូយ អឺបាទ ក៏ពីដើមមិញក៏មុនគិតនងើបក៏ទូនងផ្យាយឡើងហើយ អឺផ្យាយឡើងយាយភោអើយអ៊ីណាយាយភោទូណា អូយរឿមលមាត់គ្រឿបឡើយ
นี่นะ
អូនេះប្រពន្ធចង់អញ
เนี่ยปรนไหน
បើ បើខ្មោចមែលើយប្រពន្ធចង់ផ្យាយឡើង
อ่า
បើយាយភោប្រពន្ធចង់អញ
พยายสระนี่กับประปนมาสระ
បាត់ สวัสดีแม่ សាធុយំនេះអញបានគ្នានងយាយ ភោចា
นี่ เออ
ម៉ែរឿមជាជានើ ระวังប៉ះកន្ទ្រឹមអូសទូធ្វើឯ ក្រោយ។
นี่